วิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อความสนุกและความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้เล่นการพนันหรือทำตาม อายุไม่ถึง สิบแปด ปีไม่ควรรับชม
โอเคครับผมก็กลับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้ผมช่องคิดว่าต้องใช่นะครับอ่าวันนี้อยู่กับเกมกิเลนนั่นเองนะครับวันนี้เอาทุนมาค่อนข้างเยอะเลยนะครับวันนี้ทุน หนึ่งหมื่นแปดพันแปดร้อยหกสิบแปดบาทจุดห้าสิบสตางค์กัน มาวันนี้จะ bet เยอะๆเลยนะครับอ่า สักสี่ห้าแสน หวังว่าจะเป็นอย่างนั้นนะ อ่ะไปครับไม่รีรอ เป็นอีกหนึ่งเกมนะที่ผมชอบมากๆเลยนะครับหรือว่าเป็นเกมโปรดผมเองโอ้ยวายมาเต็มหน้าครับท่านผู้ชม เกินไปหรือเปล่า นี่ หนึ่งหมื่นครับเปิดมาหมื่นหนึ่ง สวยๆเลย อย่างนี้ถือว่าดีนะ มาสิเออสวยครับผมเบ็ดร้อยมาค่อนข้างแตก แตกหนักเลยว่ะ อย่างนี้แหละที่ผมตามหา ครับวันนี้คิดนึกคิดอะไรไม่รู้เหมือนกันนะครับเอาทุนมาแบบ เยอะมาก เออปกติผมจะเล่นทุนแบบพันห้าร้อยพันห้าร้อยนะไม่เกินหมื่นนะ วันนี้แบบคึกคืนนะครับอยากลองเล่น เบ็ดเยอะๆดูนะ ก็มาสิ เออมา มาสิ เอ้ย free spin หรือเปล่า free spin หรือเปล่า อย่างนี้ต้องลุ้นบอก free spin ว่ะท่านผู้ชม bet ร้อยว่ะ bet ร้อย free spin มามาเลยมาเลย เฮ้ย scatter หนึ่งสองสามสี่ห้าห้าตัว มาสิมาสิ นี่ไง คูณสองครับเก้า free spin ก็ก็ได้อยู่ ก็ได้อยู่ มาเลย ทำไมเงียบจังอ่ะ bet ร้อยพันเองเหรอ เงียบไปหรือเปล่า เงียบไปหรือเปล่า ไม่เอานะไม่เอานะ เงียบเกินไปก็ไม่ดีนะ สี่ร้อยห้าสิบเก้าบ้าหรือเปล่า <laughs> หรือจะปิน bet ร้อยบ้าหรือเปล่า ฮะ ขอ bet สองร้อยแล้วกันนะ ขอ bet สองร้อยแล้วกันนะ อืมเงียบจริงๆว่ะกิเลนนะ ช่วงนี้ไม่ค่อยได้กลับมาเล่นเขาเลย งอนหรือเปล่า เออมีงอนมีเงินหรือเปล่า นี่ไงหมื่นสี่ว่ะท่านผู้ชมเอาเรื่องจัด หกหมื่นหกพันไปแล้วนะครับตอนนี้ ทุนเยอะนะครับเรา bet ค่อนข้างจะเยอะอยู่แล้วอ่ะ bet สี่ร้อยไปเลย อยากรู้เหมือนกัน อยากรู้เหมือนกันเอมาสวยครับนี่ไง เอกระเป๋าดิ สี่พันหก เอาเรื่องว่ะท่านผู้ชม ผมอะ ชอบจริงๆ ไปต่อครับไปต่อครับ นี่ไงเข้าฟรีครับผม ได้ลุ้นว่ะ ได้ลุ้นว่ะท่านผู้ชม อย่างนี้ แล้วมันจะยังไงมันจะยังไง มาหรือเปล่า แก้ตัวให้หน่อยนะครับเมื่อกี้ถ้า bet ร้อย สี่ร้อยปะสี่ร้อยเก้าร้อยนี่แหละเออได้น้อยเกินไปนะ เจ็ดหมื่นหกแล้วมันยังไงนี่ไง ไปต่อครับสวยงาม ให้มันรู้สิให้มันรู้จักกันหน่อยเออ หนึ่งหมื่นสามพัน ขอแสนหนึ่งได้ปะ ขอจบที่แสนหนึ่งได้ปะ เออ มา สวย หมื่นแปดพันว่ะ เอาเรื่องจัด ต่อเลยครับต่อเลย ต่อมาต่อมา จบแค่นี้จริงๆเหรอ สิบมาสวยครับผมท่านผู้ชมนี่วายวายคู่อย่างนี้ ได้เจต่อ สามหมื่นสี่ครับ หนึ่งแสนห้าหมื่นไปแล้วครับผมท่านผู้ชม ชอบจริงๆเลย คูณสิบสี่ด้วย มาเดี๋ยวหกร้อยไป สุดจัดครับ ไม่เป็นไรคุ้มว่ะ คุ้มคุ้ม คุ้มอยู่ เออใครไม่คุ้มผมคุ้ม อ่ะสำหรับกิเลนนะครับวันนี้นะทุนหนึ่งหมื่นแปดพันแปดร้อยนะครับก็ได้ทำมาทั้งหมดหนึ่งแสนหกหมื่น หนึ่งพันห้าร้อยสามสิบจุดห้าสิบตังค์ อ่ะใครชอบนะครับอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ช่องให้ผมด้วยนะครับอ่าเป็นกำลังใจให้ผมเราจะได้มาเล่นให้บ่อยๆเลยนะครับอ่านะครับครับสำหรับกิเลนนะครับก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้าผมใคร อยากให้ผมเล่นเกมอะไรนะครับคอมเมนต์ใต้มาใต้เมนต์มาแล้วเดี๋ยวผมจะไปอ่านแล้วจะมาเล่นให้ให้ดูนะครับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ